มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟเผาตลาดโบราณห้วยเกิ้ง วอ17 คูหา สูญกว่า 30 ล้านค่ะ เมื่อเวลา 1:30 น.ของวันที่ 3 กันยายนนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานจากจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ตลาดเก่าห้วยเกิ้ง เทศบาลห้วยเกิ้ง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี หลังศูนย์กู้ภัยทางหลวงอุดรธานี หน่วยกุมภวาปี จุดบริการอำเภอโนนสะอาดนะคะ จัดกำลังและสนับสนุนชุดอุปกรณ์ส่องสว่างเข้าให้การช่วยเหลือและก็บริการในบริเวณพื้นที่จุดเกิดเหตุ ร่วมกับชุดปภ.เขต 14 ค่ะ เจ้าหน้าที่ระดมรถฉีดน้ำ หน่วยผจญเพลิง เจ้าหน้าที่ดับเพลิง อบต.เทศบาล หน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงอุดรร่วมกว่า 100 นายนะคะ ระดมกันช่วยสกัดเพลิงที่โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงกว่า 6 ชั่วโมง จึงสามารถสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังอาคารข้างเคียงได้ค่ะ ทำให้อาคารเก่าแก่โบราณไหม้เสียหายไปกว่า 17 หลัง ค่าเสียหายเบื้องต้นคาดมากกว่า 30 ล้านนะคะ ในช่วงเกิดเหตุตั้งแต่ดึกที่ผ่านมานะคะพลตำรวจตรีพิษณุ อุณหเสรี ผบก.ภูธรจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพงษ์พันธ์ นาขวา ผู้กำกับสภ.กุมภวาปี ร้อยตำรวจเอกจักริดศรีกงพาน รองสวสอบสวนสภ.กุมภวาปี และกำลังเข้าร่วมตรวจสอบค่ะ เบื้องต้นการตรวจสอบหาพยานหลักฐานของกองพิสูจน์หลักฐานนะคะภูธรจังหวัดอุดรธานีสภ.กุมภวาปีได้เข้าเก็บหาหลักฐานเพื่อสรุปหาสาเหตุเกิดเพลิงไหม้นะคะ ว่าเป็นฝีมือการวางเพลิงหรือว่าไฟฟ้าลัดวงจร โดยเน้นไปที่อาคารหลังแรกที่มีการประทุของไฟฟ้าขึ้นมาจนลุกลามเสียหายเป็นวงกว้างดังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ